สวัสดีครับสืบเนื่องจากการที่มีคำถามจากสื่อมวลชนนะครับมาที่ท่านนายกรัฐมนตรีหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ที่ 18 พฤษภาคมนะครับวันนี้ก็เลยขออนุญาตที่จะมาตอบคำถามสื่อมวลชนนะครับ คำถามที่สื่อมวลชนสอบถามมานะครับก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการที่ผู้ต้องขังติดเชื้ออยู่ในเรือนจำนะครับจะมีการดูแลมีมาตรการเพิ่มเติมอย่างไรกรณีกรมราชทัณฑ์ประสานเรื่องของการฉีดวัคซีนต่างๆนะครับซึ่งก็ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้ก็ให้สั่งการในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยเช่นกันในเรื่องนี้นะครับว่าจะเร่งแก้ปัญหาการติดเชื้อในเรือนจำต่างๆทั่วประเทศโดยจะดำเนินการตรวจเชิงรุกให้ได้มากแล้วก็เร็วที่สุดทั่วประเทศด้วยนะครับแล้วก็มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามใน เรือนจำแต่ละที่นะครับที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมากแล้วก็จะดำเนินการคัดแยกผู้ป่วยออกมาเพื่อที่จะรักษาแล้วก็หากมีอาการที่รุนแรงนะครับก็จะนำออกมา รักษาในตามระบบต่อไปแต่ถ้าหากอาการยังไม่รุนแรงหรือว่าไม่พบอาการแต่ว่ามีการติดเชื้อก็จะให้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสนามที่ทางด้านกรมราชทัณฑ์เป็นผู้ ดำเนินการนะครับแล้วก็ อยากจะให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าการที่เรือนจำต่างๆนะครับได้มีการรักษาผู้ป่วยอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าแต่ละที่เป็นระบบปิดนั่นหมายความว่าจะมีโอกาสที่จะแพร่เชื้อออกมาสู่ชุมชนหรือด้านนอกได้น้อยมากนะครับแล้วก็ในช่วงปัจจุบันนี้ก็ได้มีการสั่งการให้เจ้าหน้าที่ได้มีความเข้มงวดนะครับในเรื่องของการดูแล ส่วนที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะในช่วงที่มีการระบาดนะครับก็จะยังไม่ให้มีการเยี่ยมจากบุคคลภายนอกจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น มีเรื่องของการที่ศบคนะครับได้มีการชี้แจงในรายวันก็อยากที่จะทำความเข้าใจนะครับว่าตัวเลขที่ ประชาชนที่หายป่วยอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่เรียกว่าเหมือนกับเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์คุณหมอพยาบาลในการปฏิบัติหน้าที่นะครับเพราะว่าถ้าดูตัวเลขที่ตอนนี้นะครับณวันนี้วันที่ 19 พฤษภาคมเนี่ยมีผู้ป่วย ที่กลับบ้านวันนี้นะครับ 4,450 คนนะครับนั่นหมายความว่า จำนวนผู้ที่กลับบ้านได้ในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีมากขึ้นกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อนะครับแล้วก็ตอนนี้มีผู้ที่หายป่วยสะสมซึ่งบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ดูตัวเลขนี้มากนักนะครับแต่อยากที่จะเอาตัวเลขมาให้ดูก็คือว่าตอนนี้มีผู้ที่ป่วยแล้วก็หายแล้วกลับบ้านแล้ว 46,942 คนณวันนี้นะครับตัวเลขต่างๆเหล่านี้ก็คืออย่างเช่น ตัวเลขผู้ป่วยที่กลับบ้านในแต่ละวัน ตัวเลขผู้ป่วยที่หายนะครับจากโควิด -19 และกลับไปใช้ชีวิตปกติแล้วก็มีมากเช่นเดียวกันตัวเลขตัวนี้ก็ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะพิสูจน์ให้ได้ว่า คุณหมอแพทย์พยาบาลทั่วประเทศนะครับทำงานกันเพื่อที่จะให้คนไทยทุกคนนะครับสามารถที่จะกลับมามีสุขภาพแข็งแรงได้ตามปกตินะครับส่วนเรื่องของรัฐบาลก็จะพยายามนำเรื่องของวัคซีนเข้ามาเพื่อที่จะฉีดปูพรมให้กับทางด้านพี่น้องประชาชนคนไทยให้ได้มากที่สุดแล้วก็ให้เร็วที่สุดครับ คำถามอื่นๆนะครับก็จะมีเรื่องของมาตรการดูแลแคมป์คนงานที่พักอาศัยจำนวนมากมีการติดเชื้อจะมีมาตรการดูแลอย่างไรไม่ให้ขยายไปในที่ชุมชน ตรงนี้ก็ต้องเรียนครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้นโยบายกับทางกรุงเทพมหานครนะครับนั่นก็คือว่าในช่วงระยะเวลาจากนี้ไปนะครับก็คือในช่วง2เดือนนี้มิถุนายนและก็เดือนกรกฎาคมในกรุงเทพมหานครนะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้มอบนโยบายให้กทมดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับคนในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยให้ได้อย่างน้อย5ล้านคนนะครับนั่นก็คือครอบคลุมประชากร70%นะครับในส่วนของกรุงเทพมหานครเพื่อที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เพราะเนื่องจากว่าในปัจจุบันเราคงจะทราบดีอยู่ว่ามีการแพร่เชื้อนะครับหรือว่ามีการระบาดในชุมชนต่างๆที่มีการอยู่ในลักษณะแบบแออัดแล้วก็จะมีการคัดกรองมีการตรวจเชิงรุกแล้วก็มีการฉีดวัคซีนปูพรมเพื่อที่จะป้องกันการระบาดอันนี้เป็นคำแนะนำจากทางด้านผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์แล้วก็ท่านอาจารย์หมอผู้ทรงคุณวุฒินะครับว่าหากมีการระบาดในจุดใดนะครับที่เราเคยเรียกกันว่าเป็นจุดไข่แดงก็ให้นำวัคซีนนะครับไปเพื่อที่จะฉีดให้กับทางด้าน ประชาชนหรือว่าพื้นที่เสี่ยงตรงนั้นเพื่อที่จะระงับการแพร่ระบาดของ ไวรัสโคโรนา 2019 นะครับส่วนเรื่องของการฉีดในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับชี้แจงเพิ่มเติมก็คือว่าตอนนี้เนี่ยทางกรุงเทพมหานครก็จะมีการ เรียกว่าจัดสรรวัคซีนไปตามโรงพยาบาลสถานพยาบาลหน่วยงานต่างๆเนี่ยทั่วกรุงเทพมหานครมีทั้งสิ้นทั้งหมด 231 แห่งที่พร้อมจะฉีดวัคซีนแล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะมีเพิ่มเติมก็คือว่า หน่วยงานสถานที่ที่ร่วมกับทางด้านเอกชนอีก 25 แห่งซึ่งณตอนนี้ก็ได้มีการเปิดทดลองระบบไปแล้วนะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการไปเยี่ยม ความเตรียมพร้อมนะครับซึ่งก็คือได้แก่เซ็นทรัลลาดพร้าวสามย่านมิตรทาวน์เดอะมอลล์บางกะปินะครับแล้วก็ณปัจจุบันมีเพิ่มขึ้นมาก็คือที่บิ๊กซีบางบอนที่เปิดให้บริการแล้ว ส่วนสถานที่อื่นๆก็จะทยอยเปิดให้บริการนะครับเมื่อวัคซีนเข้ามา สำหรับความคืบหน้าของการฉีดวัคซีนในกรุงเทพมหานครตอนนี้ฉีดไปแล้วทั้งสิ้น 657,600 โดส เป็นผู้ที่ได้รับวัคซีนในพื้นที่กรุงเทพนะครับสะสมทั้งหมดเนี่ยประมาณ 473,000 กว่ารายนะครับแล้วก็มีข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่าในส่วนของทางกรุงเทพมหานครนะครับต้องการที่จะให้ มีการลงทะเบียนเพื่อที่จะจอง ไปฉีดวัคซีนกันผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการที่เรียกว่า สามารถจัดการบริหารได้อย่างดีที่สุดอยู่ในตอนนี้ในเรื่องของหมอพร้อม ส่วนเรื่องของการที่จะมีการ walk in หรือไม่อย่างไรนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวถึงช่องทางการลงทะเบียนทั้งหมดเนี่ยมี3ช่องทางหลักๆนะครับก็อยากที่จะขอชี้แจงเพิ่มเติมก็คือช่องทางแรกก็คืออย่างที่เราทราบกันดีอยู่ผ่าน Line Application หมอพร้อมหรือในการที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันผ่านสมาร์ทโฟนโทรศัพท์มือถือเรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันหมอพร้อมตรงนั้นก็จะเป็นช่องทางหลักในการที่จะ นัดในการที่จะฉีดวัคซีนแล้วก็จะได้รู้วันเวลาที่ชัดเจนแล้วก็สถานที่ที่ชัดเจนตอนนี้ก็มีกลุ่มที่เรียกว่าได้รับการจัดลำดับนะครับให้มีการฉีดวัคซีนในเบื้องต้นก็คือผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปและผู้ที่มี เรียกว่าสุ่มเสี่ยงกับทางด้านกลุ่มโรคเรื้อรัง 7 กลุ่มตรงนั้น มีการลงทะเบียนมาผ่านแอปพลิเคชันหมอพร้อมหรือว่ามีการลงทะเบียนเพื่อที่จะอยู่ในระบบหมอพร้อมแล้วตอนนี้เกิน 7 ล้านคนแล้วนะครับซึ่งก็จะทำให้การฉีดวัคซีนเป็นไปอย่างระบบนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้เข้าใจนะครับถึง ประชาชนที่ตอนนี้พร้อมที่จะฉีดวัคซีนแล้ว จึงได้มีการทำความเข้าใจกันว่าเรื่องของการที่จะ walk in ขอให้ทำความเข้าใจว่าเป็นการ walk in เข้ามาเพื่อรับวัคซีนถ้าหากจุดบริการนั้นมีวัคซีนเพียงพอนั่นก็คือขึ้นอยู่กับตามสถานการณ์ของวัคซีนที่จะเข้ามาในประเทศไทยแต่ทั้งนี้เพื่อไม่ให้เกิดเรียกว่าความสับสนหรือว่าไม่ให้เกิดความไม่สะดวกกับประชาชนนะครับอยากจะให้เมื่อท่านไปที่สถานที่จะฉีดวัคซีนแล้วแล้วท่านไม่ได้ลงทะเบียนหมอพร้อมมาก่อนก็อยากให้ท่านได้ไปเพื่อที่จะลงทะเบียนในวันที่ท่าน walk in ถ้าวันนั้นท่านไม่ได้รับการฉีดวัคซีนหรือว่าวัคซีนไม่มีเพียงพอก็จะได้รับทราบวันเวลาที่ชัดเจนในการที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งโดยไม่ต้องกลับมาอีกในวันรุ่งขึ้นทุกๆวันจนกว่าจะได้รับวัคซีนอันนั้นถือว่าอาจจะทำให้เกิดความลำบากกับท่านเองนะครับเพราะฉะนั้นการรับวัคซีนสามารถ walk in เข้าไปถ้าวันนั้นมีวัคซีนพอซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้หลายประการนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นผู้ที่เขาลงทะเบียนไว้แล้วอาจจะได้รับการนัดหมายมาว่าให้มาตอนช่วง8โมงเช้า9โมงเช้า10โมงอาจจะมีบางท่านไม่ได้มาตามนัดนะครับหรือว่าอาจจะไม่สะดวกและไม่ได้มีการยกเลิกการนัดในแอปพลิเคชันหมอพร้อมก็จะทำให้มีวัคซีนเหลือในวันนั้นในส่วนของที่มีวัคซีนที่เพียงพอก็จะจัดให้กับทางด้าน ประชาชนที่เดินเข้ามาฉีดแต่ว่าไม่ได้เป็นการการันตีว่าจะได้ฉีดในวันนั้นเพราะฉะนั้นก็คืออยากที่จะให้ประชาชนได้เข้าใจในเรื่องของตรงนี้แต่ว่าในเมื่อท่านไปที่สถานที่จะฉีดวัคซีนแล้วพร้อมที่จะฉีดวัคซีนถ้าวัคซีนพร้อมก็จะฉีดให้ท่านในวันนั้นแต่ถ้าหากว่าวัคซีนไม่เพียงพอก็จะให้ท่านได้ลงทะเบียนในวันที่ท่านไปแล้วก็เพื่อที่จะนัดกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อความสะดวกนะครับส่วนช่องทางที่ 3 ท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้นโยบายไว้ว่าณตอนนี้ท่านต้องการที่จะปูพรมฉีดวัคซีนทั่วประเทศให้กับกลุ่มที่พร้อมนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มที่พร้อมอาจจะมีการนัดกันมาเป็นกลุ่มเป็นคณะนะครับซึ่งคณะต่างๆก็อาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นทางด้าน พนักงานที่ต้องอยู่ในส่วนของบริการนะครับอย่างเช่นผู้ที่จะต้องขับรถสาธารณะนะครับวินมอเตอร์ไซค์ ขับแท็กซี่หรือว่าขับรถเมล์รถไฟฟ้านะครับพนักงานเก็บกวาดขยะทำความสะอาดในกรุงเทพมหานครและที่ต่างจังหวัดอื่นๆหรือแม้กระทั่งบุคลากรในโรงงานผู้พิการนะครับหรือว่านักเรียนนักศึกษาครูอาจารย์หรือจะเป็นนักเรียนที่จะต้องเดินทางกลับไปต่างประเทศในการที่จะไปศึกษาต่อและต้องมีวัคซีน certificate ต่างๆเหล่านี้เป็นกลุ่มที่สามารถที่จะแสดงความจำนงแจ้งไปที่กระทรวงสาธารณสุขได้เพื่อที่จะได้มีการนัดหมายกันเป็นกลุ่มคณะเพื่อที่จะมารับวัคซีนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ3ส่วนนะครับที่จะได้รับการ ลงทะเบียนวัคซีนนะครับขอย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือหมอพร้อมเป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการนัดหมาย 2 ถ้าหากท่านเดินทางมาที่จุดรับวัคซีนแล้วไม่สามารถรับวัคซีนได้ในวันนั้นก็จะเป็นการลงทะเบียนที่จุดรับวัคซีนเพื่อนัดหมายกันมาอีกครั้งแล้วก็ช่องทางที่3ก็คือการที่จะนัดมาเป็นหมู่คณะตามกลุ่มเสี่ยงที่จะสามารถบริหารจัดการภายในแล้วก็ประสานงานไปที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ คำถามเพิ่มเติมขึ้นมานะครับเรื่องของการ กระจายวัคซีนนะครับแล้วก็วัคซีนที่จะเข้ามาใหม่นะครับในเดือนพฤษภาคมก็จะมีวัคซีนเข้ามาทั้งสิ้น 3,500,000 โดสนะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นวัคซีนของซีโนแวคนะครับซึ่งตรงนี้ก็ได้มีการ เตรียมเรื่องของการกระจายไปตามจุดต่างๆที่มีการลงทะเบียนด้วยแล้วก็มีในส่วนของที่ยังคงต้องฉีดให้กับบุคลากรด่านหน้าหมอแพทย์พยาบาลให้ครบถ้วนทั้งหมดนะครับและกลุ่มเสี่ยงต่างๆก็จะเริ่มทยอยฉีดตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ คำถามต่อมาเกี่ยวข้องกับทางด้านงบประมาณนะครับมีการวิพากษ์วิจารณ์อันนี้คือคำถามจากสื่อมวลชนนะครับมีการวิพากษ์วิจารณ์งบประมาณเกี่ยวข้องกับกระทรวงกลาโหมที่สูงกว่ากระทรวงสาธารณสุขถึง 50,000 ล้านบาทแล้วก็มีการเชื่อมโยงกับเรื่องของ ทางด้านสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับอันนี้ก็อยากที่จะขอชี้แจงนะครับว่างบประมาณในส่วนของกระทรวงกลาโหมนะครับก็คือคงไม่สามารถนะครับที่จะไปดูเฉพาะกระทรวงได้ถ้าท่านไปดูในส่วนของ งบประมาณในส่วนของกระทรวงกลาโหมเฉพาะนะครับตัวเลขที่โชว์ขึ้นมาก็คือกระทรวงกลาโหมมีประมาณ 200,000 ล้านบาทในขณะที่กระทรวงสาธารณสุขมีประมาณ 153,000 กว่าล้านบาทนั่นเป็นที่มาที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้านอาจจะเกิดความเข้าใจผิดว่าทำไมกระทรวงกลาโหมถึงมีงบประมาณมากกว่ากระทรวงสาธารณสุขในสถานการณ์ปัจจุบันก็ต้องขอเรียนชี้แจงอย่างนี้ครับว่ากระทรวงสาธารณสุขก็มีส่วนหนึ่งนะครับที่ตั้งงบประมาณภายในกระทรวงเองแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะมีหน่วยงานอื่นๆที่เรียกว่าอยู่ภายใต้กำกับของกระทรวงสาธารณสุขแต่ไม่ได้ขอรับงบประมาณผ่านกระทรวงสาธารณสุขแต่เป็นการขอรับประมาณจากหน่วยงานโดยตรงยกตัวอย่างเช่นเรื่องของ การตั้งงบประมาณของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติตรงนี้มีงบประมาณทั้งสิ้นประมาณอีก 140,000 กว่าล้านบาทเพราะฉะนั้นเรื่องของการรักษาค่าใช้จ่ายพยาบาลนะครับแล้วก็การบริการทางการแพทย์และสาธารณสุขในระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ยไม่ใช่มีแค่เฉพาะที่กระทรวงสาธารณสุขอย่างเดียวยังมีการตั้งงบประมาณไว้ที่อื่นอย่างที่ผมเรียนให้ทราบอย่างเช่นที่กองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติอีกประมาณ 140,000 กว่าล้านบาทเพราะฉะนั้นถ้าบวก งบประมาณที่มาจากกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกับกระทรวงสาธารณสุขที่ของงบประมาณไปอีก 150,000 กว่าล้านจะเห็นว่าในเรื่องของการดูแลสุขภาพของประชาชนพี่น้องคนไทยมีทั้งสิ้นมากกว่า 300,000 ล้านบาทนะครับกับทางด้านหน่วยงานอื่นๆที่มีการ ตั้งงบประมาณไปเพราะฉะนั้นจะทำให้งบประมาณที่ดูแลเรื่องของสุขภาพพี่น้องประชาชนเนี่ยมีมากกว่ากระทรวงกลาโหมอีกเกือบเป็นแสนล้านบาทนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดูส่วนใหญ่แล้วเนี่ยงบประมาณของกระทรวงกลาโหมก็จะเกี่ยวข้องกับทางด้านบุคลากรนั่นก็คืออัตรากำลังพลต่างๆที่มีอยู่ทั่วประเทศที่ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยบริเวณเรื่องของการที่หลายๆคนก็ยังมีความเป็นห่วงนะครับว่าการที่จะให้การเล็ดลอดเข้ามาจากต่างชาตินะครับตาม แนวชายแดนหรือว่าการลักลอบต่างๆเข้ามาก็จะมีเนี่ยแหละครับในส่วนของกระทรวงกลาโหมที่จะเข้าไปช่วยดูแลเพราะฉะนั้นก็อยากที่จะ เป็นกำลังใจให้กับทางด้านบุคลากรต่างๆที่ทำหน้าที่กันอย่างเข้มแข็งในปัจจุบันนี้ด้วยนะครับในการดูแลชายแดนของเราเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้มีการผู้ลักลอบเข้ามาและอาจจะทำให้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ของประเทศไทยไม่ดีขึ้นนะครับก็ต้อง ทำความชี้แจงเข้ามานะครับนอกเหนือจากนี้ในส่วนของกระทรวงกลาโหมก็ได้มีการปรับลดงบประมาณนะครับ จากตัวเลขในปี 63 นะครับก็จะมีการปรับลดประมาณไปประมาณเกือบ 18,000 ล้านบาทจากปีก่อนแล้วก็ในปี 64 ก็ได้รับสรรงบประมาณลดลงจากปี 63 จำนวนกว่า 17,200 ล้านบาทแล้วก็มาจนถึงปีงบประมาณ 2565 อย่างที่ผมได้ชี้แจงไปเมื่อสักครู่นะครับอันนั้นก็เป็นในส่วนของเรื่องของงบประมาณนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่ถามมาเกี่ยวกับเรื่องของโรงพยาบาลบุษราคัมนะครับที่ถามถึงเรื่องของการใช้งบประมาณของกระทรวงสาธารณสุข นะครับตรงนี้ก็อยากที่จะทำความเข้าใจนะครับว่า โรงพยาบาลที่อยู่ที่ Impact เมืองทองธานีที่กรุงเทพมหานครนี้นะครับไม่ใช่เป็นโรงพยาบาลสนามนะครับเป็นโรงพยาบาลแบบเต็มรูปแบบเราถึงเรียกมีชื่อว่าเป็นโรงพยาบาลบุษราคัมนะครับโรงพยาบาลนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เป็นเพียงหอพักเท่านั้นนะครับจะไปเปรียบเทียบกับหอพักที่จะมีเฉพาะเตียงฟูกหมอนผ้าห่มมาอย่างเดียวไม่ได้นะครับแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นโรงพยาบาลแบบครบรูปแบบนั่นหมายความว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนะครับเช่นเครื่องออกซิเจนและตัวออกซิเจนก็ไม่ได้เอาถังออกซิเจนเข้ามาเพื่อที่จะตั้งไว้ที่เตียงผู้ป่วยนะครับตั้ง จุดออกซิเจนไว้ด้านนอกแล้วก็ต่อท่อเข้ามาเหมือนกับที่เวลาท่านไปโรงพยาบาลแล้วมีท่อออกซิเจนอยู่บริเวณ ด้านหัวเตียงอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นแบบนั้นในลักษณะนี้ที่โรงพยาบาลบุษราคัม นอกจากนี้ก็ยังมีเครื่องเอ็กซเรย์นะครับเพื่อที่จะดูแลคนไข้แล้วก็มีการตรวจสอบนะครับเป็นระยะระยะเพื่อไม่ให้เกิดความเรียกว่าอาการสาหัสมากขึ้นไปกว่าเดิมรวมกระทั่งมีเรื่องของการที่จะติดตั้งเครื่องช่วยหายใจต่างๆนะครับเหมือนกับในโรงพยาบาลเพราะว่าโรงพยาบาลบุษราคัมเป็นโรงพยาบาลที่จะดูแลรักษาผู้ป่วยที่มีอาการนั่นก็คือถ้าเราเรียกเป็นสีก็คือว่าผู้ป่วยสีเหลืองนะครับแล้วก็สีเขียวบางส่วนนะครับเพราะว่าถ้าท่านติดต่อไปที่หมายเลข 1669 นะครับตอนนี้เนี่ยก็สามารถที่จะรองรับผู้ป่วยสามารถที่จะมาที่โรงพยาบาลบุษราคัมได้และถ้าท่านเป็นผู้ป่วยที่จะต้องเรียกว่าสีแดงก็จะส่งต่อไปให้กับโรงพยาบาลอื่นๆในขณะเดียวกันโรงพยาบาลบุษราคัมก็จะทำหน้าที่ในการที่จะรองรับผู้ป่วยที่ออกจาก ICU นั่นก็คือผู้ป่วยสีแดงด้วยหมายความว่าถ้าเกิดในโรงพยาบาลอย่างเช่นที่ตอนนี้ประสานอยู่ก็คือโรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาลศิริราชเมื่อผู้ป่วยสีแดงสามารถที่จะออกจาก ICU เพื่อที่จะรักษาในห้องปกติแล้วเนี่ยก็คือเพื่อที่จะให้มีเตียงว่างในโรงพยาบาลนั้นๆนะครับมากขึ้นเพื่อรองรับผู้ป่วยที่จะเตรียมตัวในการที่จะมีอาการสาหัสเนี่ยก็จะมารับการรักษาที่โรงพยาบาลบุษราคัมนี้เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่เพียงโรงพยาบาลบุษราคัมเนี่ยดูแลเฉพาะสีเขียวแล้วก็สีเหลืองแต่ในกรณีที่ผู้ป่วยสีแดงออกจากโรงพยาบาลอย่างที่ผมเรียนให้ทราบเมื่อสักครู่รามาธิบดีศิริราชก็จะมาที่โรงพยาบาลบุษราคัมแห่งนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น บุคลากรนะครับต่างๆไม่ว่าแพทย์พยาบาลนะครับก็มาจากพื้นที่จังหวัดที่ตอนนี้ต้องเรียกว่า มีการระบาดน้อยนะครับ คุณหมอพยาบาลก็ อาสาที่จะมาประจำที่โรงพยาบาลนี้นอกเหนือจากนั้นก็ยังมีทางด้านโรงพยาบาลของโรงเรียนแพทย์นะครับโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ก็มาช่วยด้วยเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลที่บุษราคัมก็จะมีแพทย์ มากกว่า 20 คนมีพยาบาลมากกว่า 130 คนมีเภสัชกรประจำด้วยอีกมากมายเพราะฉะนั้นเป็นโรงพยาบาลแบบเรียกว่าสมบูรณ์แบบจริงๆนอกเหนือจากนั้นก็อยากให้ ประชากรในพื้นที่บริเวณนั้นไม่ต้องกังวลนะครับมีการดูแลเรื่องของการถ่ายเทอากาศอย่างดีอย่างตาม วิธีการที่ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขมอบมาตรการไว้รวมทั้งถึงการระบบบำบัดน้ำเสียต่างๆมีการแยกห้องน้ำมีการแยก สิ่งต่างๆที่ต้องดูแลเป็นกรณีพิเศษทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลบุษราคัมแล้วก็งบประมาณที่เกี่ยวข้องนะครับ มีคำถาม เพิ่มเติมที่ สื่อมวลชนสอบถามมานะครับอย่างเช่นเรื่องของความคืบหน้าการแก้ปัญหา BTS สายสีเขียวดำเนินการถึงไหนอย่างไรบ้างแล้วนะครับอันนี้ก็ ต้องเรียนนะครับว่า ยังอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาตามกฎหมายต่างๆนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็ยังให้ความคิดเห็นเพิ่มเติมแล้วก็มีการศึกษาเพิ่มเติมในรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีเขียวก็ยังมีเรื่องของประเด็นข้อกฎหมายต่างๆที่ต้องพิจารณาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้ความเป็นห่วงนะครับในเรื่องของค่าโดยสารนะครับที่จะมีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในกรุงเทพมหานครด้วยนะครับทั้งหมดก็เป็น คำถามคำตอบที่ท่านสื่อมวลชนได้กรุณาส่งให้กับทางด้านท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ขออนุญาตที่จะตอบแทนท่านนายกรัฐมนตรีในวันนี้ด้วยครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ